ในโลกที่หมุนเร็ว บางทีเราก็ลืมไปว่ามีใครรออยู่ เสียงที่คุ้นเคยดังขึ้นในเวลาที่เรายุ่งที่สุดเสมอ ฝั่งหนึ่งคือความหวังดีที่เต็มไปด้วยความคิดถึง แต่อีกฝั่งกลับมีแค่คำว่า เดี๋ยวก่อน เรากดวางสายโดยไม่รู้เลยว่าได้ตัดอะไรไปบ้าง ความเงียบคือคำตอบที่เจ็บปวดที่สุด อาหารมื้อพิเศษกลายเป็นเพียงเครื่องหมายของการรอคอย เวลาเดินไปข้างหน้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งเสียงเรียกเข้าครั้งใหม่ เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล คำพูดไม่กี่คำทลายโลกทั้งใบของเธอ ความวุ่นวายเมื่อครู่ถูกแทนที่ด้วยความร้อนรน ทุกวินาทีที่เสียไปคือความเสียใจที่เพิ่มขึ้น ทางเดินที่เคยดูธรรมดาวันนี้กลับยาวไกลและน่ากลัว ภาพตรงหน้าคือความจริงที่เธอไม่อยากยอมรับ คนที่เคยแข็งแรงเสมอ ตอนนี้กลับดูเปราะบางเหลือเกิน สัมผัสที่อยากย้อนเวลาไปแก้ไขทุกอย่าง คำขอโทษที่ล่าช้า เอ่ยออกมาพร้อมน้ำตา แต่ในสายตาของแม่มีเพียงความรักและการให้อภัย อ้อมกอดที่อบอุ่น แทนคำพูดนับล้านคำ อย่าให้คำว่า เดี๋ยวก่อนของเรากลายเป็นไม่ทันแล้วของใคร